การแข่งขันที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและการปรับกลยุทธ์ที่สมจริง นี่คือคำที่สรุปได้จากการแข่งขันฟุตบอลล่าสุดของระยอง เอฟซี ที่สามารถเก็บ1แต้มสำคัญไปจากสนาม บีจี ปทุมยูไนเต็ดในการแข่งขัน BYDC Lions League 1 2025 26 นัดที่ 11 เมื่อวานที่ผ่านมาณสนาม True BG Stadium ซึ่งผลลัพธ์นี้ทำให้ทีมม้านิลมังกรยังคงอยู่ในสถานะที่ไม่แพ้ในลีก 2 เกมติดต่อกัน ชนะ 1 เสมอ 1 และในภาพรวมของการแข่งขัน 11 นัด ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 3 ที่มี 16 คะแนนรั้งอันดับ 8 ของตารางล่าสุด หลังจบเกม โค้ชโบ กุนซือของระยอง เอฟซี เผยให้เห็นถึงความท้าทายในการแข่งขันว่าในครึ่งแรกเป็นเกมที่อึดอัดมาก เพราะเรามาเพื่อเก็บแต้ม แต่ต้องยอมรับว่า BG กดดันเราได้ดีในช่วงครึ่งแรกเราไม่สามารถต่อบอลหรือขึ้นเกมได้เลย แต่สิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าสนใจคือการปรับกลยุทธ์ในครึ่งหลังที่ทำให้น้องๆในทีมสามารถตอบโจทย์แท็กติกได้อย่างลงตัวโค้ชโบกล่าวว่าเราได้บอกกับน้องๆให้ลดการเสียบอลในแดน เพราะถ้าเราเสียบอลคู่ต่อสู้ก็จะกดดันเราอยู่ตลอดเวลาและน้องๆก็ทำได้ดีมาก แต่ที่น่าสนใจคือโค้ชโบยังเผยให้เห็นถึงความภูมิใจในทีมของเขาว่าเราดีใจที่เก็บ1แต้มได้เราเป็นทีมเล็กแต่ไม่ได้มาหวังแค่1แต้มจากทีมใหญ่เพราะในฟุตบอลทุกอย่างเป็นไปได้เราภูมิใจในตัวน้องๆที่สามารถเก็บแต้มในเกมนี้ได้ซึ่งคำพูดนี้สะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งและความมุ่งมั่นของทีมในการแข่งขัน แล้วคุณคิดอย่างไรการแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันในสนามเท่านั้นแต่ยังเป็นการทดสอบกลยุทธ์และจิตใจของทั้งสองทีมซึ่งระยอง เอฟซี ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวและเอาชนะความท้าทายคุณคิดว่ากลยุทธ์ใดที่ทีมควรนำมาใช้ในการแข่งขันต่อไป และคุณคิดว่าทีมจะสามารถรักษาอันดับในตารางได้หรือไม่ ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเราในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ สำหรับโปรแกรมแข่งนัดต่อไปของระยอง เอฟซี จะออกไปเยือนพลังการ เอฟซี ในศึก BYDC Lions League 1 2025-26 นัดที่ 12 วันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน 2568 เวลา 18:30 น.ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี กลีบบัว ซึ่งเป็นเกมที่น่าจับตามองอีกครั้งหนึ่ง